สวัสดีครับ ฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศส ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ แปด ล็องส์ชนะปารีส เอฟ ซี สองหนึ่ง สตาดเรนส์เสมอโอแซ สองสอง ตูลูสชนะเมสซี่ ศูนย์ เอฟ ซี เลอริยองเสมอเบรสต์ สามสาม เอฟ ซี น็องต์พ่ายลีล ศูนย์สอง ปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอสตราส์บูร์กอัลซาส สามสาม นีซชนะโอลิมปิกลียง สามสอง อองเช่เสมอ เอ เอส โมนาโค หนึ่งหนึ่ง โอลิมปิกมาร์กเซชนะเลออาฟร์ หกสอง สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศส ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ แปด จ่าฝูงเป็นของโอลิมปิกมาร์กเซมี สิบแปด คะแนน ที่ สอง เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงมี สิบเจ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นสตราส์บูร์กอัลซาสมี สิบหก คะแนน และที่ สี่ ล็องส์มี สิบหก คะแนน ฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศส นัดที่ เก้า คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ปารีส เอฟ ซี พบ เอฟ ซี น็องต์ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สี่ทุ่มตรง เบรสต์พบปารีสแซงต์แชร์แมง คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเที่ยงคืน เอ เอส โมนาโคพบทูลูส คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตีสองห้านาที ล็องส์พบโอลิมปิกมาร์กเซย์ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สามทุ่มตรง ลีลพบ เอฟ ซี เมส คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ห้าทุ่มสิบห้านาที อองเช่พบ เอฟ ซี ลอริยอง โอแซพบเลออาฟร์ สตาร์แรนส์พบนีส คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมตีสองสี่สิบห้านาที โอลิมปิกลียงพบสตราส์บูร์กอัลซาส ขอบพระคุณที่รับชม และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ